أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญจงประสบแด่ ท่านพี่น้อง ผู้รับชมรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ กับผมชะรีฟวงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามีรอนาได้มาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ในรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างในตอนที่เราได้วิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับ หะดีษสิบสองคอลิฟะห์ ว่าเป็นอย่างไรเราได้วิเคราะห์ นะครับ ไปประมาณ สองถึงสาม ตอนแล้วตอนละยี่สิบนาทียี่สิบนาทียี่สิบนาที ในประเด็นที่เกี่ยวกับหะดีษสิบสองคอลิฟะห์ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะฝาก เน้นย้ำนะครับพี่น้องที่รับชมรับฟังรายการ นี้เอาไว้ก็คือว่าหลายครั้งที่ท่านพี่น้องได้โทรมาบอกว่า ได้ปรารภกับเราได้บอกกับเราว่าฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ นะครับเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราพูดไม่ดีหรือเปล่าเราพูดเร็วไปหรือเปล่า โอเคท่านพี่น้องบางท่านก็บอกว่าเราพูดเร็วไปอาจารย์อามีนพูดเร็วไปอ้าวเราก็มาปรับปรุง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคในการที่ทำให้ท่านพี่น้องที่รับชมรายการนี้ไม่เข้าใจก็คือว่า ท่านพี่น้องหลายต่อหลายท่านเลยเพิ่งจะมาดูรายการของเรา รายการของเราในตอนเนี้ย เราอัดอยู่ในตอนที่อัดวิดีโออัดรายการอยู่ในตอนที่สี่สิบสามท่านพี่น้องท่านพี่น้องคิดดูกันแล้วกันนะยี่สิบนาทียี่สิบนาทียี่สิบนาที สี่สิบสามตอน ถ้าท่านพี่น้องเพิ่งจะมาดูตอนที่สี่สิบสามนี่ก็เลิกพูดไปเลย แต่ไม่ได้ให้เลิกให้เลิกดูนะให้ดูต่อไปดีแล้วล่ะแต่ว่า ให้ย้อนหลังกลับไปดูถ้าท่านพี่น้องมีอินเทอร์เน็ตที่บ้านมีคอมพิวเตอร์และเล่นสามารถเข้าหาอินเทอร์เน็ตได้ก็ให้เข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ทีวีมุสลิมนะเราเข้า Google แล้วพิมพ์ทีวีมุสลิมก็ได้ หรือติดต่อมาทาง ทีมงานทีวีมุสลิมก็ได้แล้วถามว่าต้องการจะดูรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างย้อนหลังเนี่ยจะดูได้อย่างไร นะครับเพราะประเด็นที่เราพูดคุยเนี่ยเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับชีอะห์ เราเปิดเผย นะครับกลเม็ดกลยุทธ์หรือ การหลอกลวงที่ผู้รู้ชีอะห์เนี่ยได้หลอกลวง ชาวซุนนีและหลอกลวงพี่น้องที่ไปเป็นชีอะห์โดยหลงเชื่อผู้รู้ของท่านที่ผู้รู้ของท่านได้เอาหนังสือตำราของท่านมาโดยที่ท่านไม่ได้คิดที่จะตรวจสอบหลักฐานว่าเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไร ก็ขอย้ำนะครับว่ารายการเราเป็นรายการที่ต่อเนื่อง เป็นรายการที่ต่อเนื่อง และจะต้อง ติดตามรับชมมาโดยตลอด นะครับเป็นประเด็นที่เราจะต้องมาแสวงหาความจริงร่วมกันร่วมกันเพราะว่ามันยังมีความขัดแย้งกันแต่เราจะ ไม่ใช้ความขัดแย้ง นะครับเป็นเหตุผลว่าเราไม่ต้องแสวงหาอะไรเลยเราได้อธิบายไปแล้ว อยู่ในแนวทางไหนก็อยู่อย่างนั้นโดยไม่ต้องแสวงหาอะไรเลยซึ่งตรงนี้เราได้ชี้แจงไปแล้วว่าเป็นเหตุผลที่ผิด นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ต่อกับท่านอาจารย์อามีนลอนาเกี่ยวกับหะดีษสิบสองคอลิฟะห์ว่าอาจารย์อามีนมีอะไรจะนำเสนอต่อท่านพี่น้องผู้รับชมรายการก่อนอื่นขอให้ท่านอาจารย์อามีนได้ทักทายท่านพี่น้องก่อนครับเชิญครับท่านอาจารย์อามีน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์อามีนวันนี้ผมเห็นคอมพิวเตอร์เป็นวันแรกที่ผมเห็นคอมพิวเตอร์อัดมาสี่สิบสามตอนแสดงว่าอาจารย์อามีนนี่มีอะไร เด็ดเด็ด เด็ดๆในที่นี้คือหลักฐานใช่ไหมอาจารย์
คือส่วนหนึ่งหลักฐานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมไม่อยากจะปริ้นเอกสารมาจะได้ใส่คอมมาเลย
อ๋อจะได้เซฟ ใส่คอมมาเลย
เพราะบางทีสมัยนี้มันก็เป็นสมัยของ
นะ
เทคโนโลยีแล้วจะแบกหนังสือไปมาบางทีโอ้กว่าจะมานี่มันก็หลายเล่ม
ก็ดีครับอาจารย์แต่ว่าอาจารย์เนี่ย
ครับ
สาเหตุหลักที่อาจารย์ได้เอาคอมพิวเตอร์มาเพื่ออาจารย์จะได้
อืม
ขึ้นหลักฐานหน้าจอ
ครับ
ของท่านพี่น้องที่ที่รับชมรายการหน้าจอโทรทัศน์เลยให้พี่น้องได้ดูเลย
ครับ
นะครับอาจารย์เราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าอาจารย์ถึงสิบสองคอลิฟะห์ใช่ไหม
ใช่
อาจารย์จำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้วิเคราะห์ถึงประเด็นไหนอาจารย์
คืออัลฮัมดุลิลละห์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้วิเคราะห์กันจริงๆหัวข้อในการวิเคราะห์มันก็ยังอยู่หัวข้อเดิมคือเราต้องการจะพิสูจน์ว่า
ครับ
สิบสองคอลิฟะห์ในหะดีษที่มันปรากฏอยู่ในแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์
อือฮึ
ในหลายๆสำนวนซึ่งเราได้อ่านกันไปเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จะเอื้อต่อหลักความเชื่อของชาวชีอะห์เลย
ครับ
คือชาวชีอะห์เนี่ยย้อนย้อนนิดนึงสำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้ดูคือชาวชีอะห์นี่มีความเชื่อในเรื่องอิหม่ามสิบสองคน
อืม ครับ
ซึ่งเขาเชื่อเป็นตัวแทนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้แต่งตั้งมา
ครับผม
ทีนี้เมื่อเขาเจอเลขสิบสองในหะดีษของเราว่ามีสิบสองคอลิฟะห์ซึ่งมันพอจะใช้ได้กับสิบสองอิหม่าม
อืม ครับ
เขาก็หยิบมาสนับสนุนโดยที่ไม่ได้ดูในรายละเอียดในเนื้อหาและดูในความเข้าใจของอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ดูในหลักของเหตุผลตรรกะ
อืม
ว่ามันสนับสนุนได้หรือเปล่า
เอาเฉพาะเลขสิบสอง
ครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดไปแล้วว่าหะดีษหลายต้น
ครับ
ในหลายสำนวนสิบสองคอลิฟะห์มันมันไม่สามารถที่จะสนับสนุนความเชื่อของชาวชีอะห์ได้
อืมครับผม
โดยเฉพาะครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงจุดที่ว่าหะดีษมันจะมีสำนวนหนึ่งที่นบีพูดว่าเอ่อ
ครับ
เขาเรียกว่าสิบสองคนเนี่ยจะขึ้นมาปกครองประชาชาตินี้
อือฮึ
ซึ่งเราได้อ่านไปแล้วแล้วก็
ครับ
ก็ปรากฏเป็นที่ชัดเจนว่ามันไม่สามารถที่จะสนับสนุนแนวทางชีอะห์เพราะแนวทางชีอะห์นั้นในบรรดาสิบสองคนนั้นมีแค่สองท่านเท่านั้น
ครับ
ที่ขึ้นมาปกครองประชาชาตินี้
ไอ้ที่ว่าไม่สามารถสนับสนุนแนวทางชีอะห์นะท่านพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะว่าเราพูดตัดบทนะเราอธิบายไปแล้วเยอะด้วย
อืมเราอธิบายไปแล้วนั้นคือสิ่งที่พูดไปนี้เราเกริ่นมา
ผมถึงบอกว่านี่ตอนที่สามตอนที่สาม ยี่สิบ ยี่สิบนาทีในตอนที่สามในการวิเคราะห์เรื่องหะดีษสิบสองคอลิฟะห์นะครับอาจารย์เชิญต่อ
อืม อ่า ทีนี้ อยากจะพูดในอีกจุดหนึ่งว่าจริงๆชาวชีอะห์นี่เวลาเขาศึกษาในเรื่องหะดีษต่างๆเขามักจะเอาหะดีษเราเนี่ย หยิบมาเขาเรียกว่าโปะเป็นผักชีโรยหน้าแล้วก็ไปสนับสนุนแนวทางเขาแต่ในขณะเดียวกันเขาไม่ได้ศึกษาถึงหะดีษของแนวทางเขาเอง
อืม
ว่าแนวทางเขาเองไปไปมามาหะดีษมันก็ ขัดแย้งในตัวเอง
ตกลงหะดีษอะไรอาจารย์ที่อาจารย์จะว่าเขาเนี่ย
อ่า คือถ่ายรูปให้ดูเลยดีกว่านี่
อันนี้อะไรอาจารย์เนี่ยอะไรอ่ะ
เนี่ยหนังสืออัลกาฟีนี่เป็นรูปเล่มนะที่หะดีษหนังสืออัลกาฟีที่เรามักจะพูดพูดกันตลอดเนี่ย
อ๋อนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย โอ้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดเลยนะ
อ่าเนี่ย ใช่คืออัลกาฟีเนี่ยเป็นหนังสือหะดีษของชาวชีอะห์เปรียบเสมือนซอฮีฮ์บุคอรีของเรา
อ๋อ เชื่อถือมากที่สุดตำราเก่าแก่ดีที่สุด
อ่าใช่ทีนี้อาจารย์ชริฟมาดู
อาจารย์ขยายนะจะได้เห็น
อ่าไม่รู้
อ่า
จะเห็นกันหรือเปล่า
โอเคอ่ะเห็นเห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วโอเค
อ่ะ
อันนี้อันอันนี้คือ
เออ เป็นเป็นเขาเรียกว่าภาพถ่ายหมวดหนึ่งของหนังสืออัลกาฟีของกูเลนีเนี่ยอัลกาฟีเนี่ยของกูเลนีอ่าใช่เล่มที่หนึ่งเนี่ย
โอ้นี่สแกนมาให้เลยนะ อือหือ
อ่า
เอาเอาคือเอาอย่างนี้เลยนะอาจารย์เอากันอย่างนี้เลย
อ่าใครเอาอย่างนี้ อาจารย์ชริฟดูความขัดแย้งในความเชื่อของเขานะหะดีษสิบสองคอลิฟะห์เนี่ยเขาเองก็หาทางลงยาก
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะบอกว่าในตำราอันกาฟีที่เขาเชื่อเชื่อถือได้มากที่สุดก็มีหะดีษสิบสองคอลิฟะห์
อืมก็มีหะดีษสิบสองคอลิฟะห์แล้วก็เป็นหะดีษที่ไม่สนับสนุนพวกเขาเองอีก
เอ้ายังไงพิสูจน์พิสูจน์
ยังไงอ่ะลองดูอ่ะประการแรก
ต้องพิสูจน์แล้ว
อ่ะ ดูดูสายรายงานนะผมจะให้อาจารย์ชริฟดูสายรายงาน
อาจารย์อย่าเลื่อนบ่อยท่านท่านผู้ชมปวดหัว
อ่ะช้าๆนะเนี่ยเนี่ยอันอบียะฟัรอะลัยฮิสสลามคือรายงานจากอิหม่ามยะฟัรอัสซอดิกของเขา
เดี๋ยวอาจารย์เจ้าของหนังสือนี่ชื่อใคร
อืม ชื่อกุไลนี่
กุไลนี่กุไลนี่คนไหนมีไหมในนี้
คือกุไลนี่เนี่ยเป็นผู้บันทึกเขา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 ก็มีระบบไล่สายรายงานเหมือนกับของเราอะนะ
ผู้บันทึกอ๋อ โอเคโอเคอ้าวอ้าว
อ่ะจากอิหม่ามยะฟัรอะลัยฮิสสลามแล้วก็พี่น้องดูนะจากอิหม่ามยะฟัรนะอันยาบิรบินอับดุลลาห์อัลอันซอรี
อันจาบิร
ยาบิรเนี่ยบรรทัดต่อมา <laughs> มันมันต้องเลื่อนไปมาไปมาหน่อย
อาจารย์เลื่อนไม่เป็นไร
อ่ะเลื่อนไปหน่อยนะ อ่าดูดูอ่ะ
อันจาบิร
บิรบินอับดุลลาห์เนี่ยอัลอันซอรี
บินอาโอเคคนนี้คือใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องสายรายงานก่อนนะ
อ่ะฮะ
ยังไม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเนื้อหา อิหม่ามยะฟัรอัสซอดิกเนี่ยจากหะดีษของชีอะห์เองนะรับหะดีษจากยาบิรบินอับดุลลาห์อัลอันซอรี
อืม อืม
อิหม่ามยะฟัรอัสซอดิกของชีอะห์ที่เชื่อว่าเป็นมะซูมเป็นตัวแทนนบีในเรื่องศาสนาเนี่ยรับหะดีษจากยาบิรบินอับดุลลาห์อัลอันซอรี
เดี๋ยวอาจารย์จาบิรเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานนบี
ไม่ใช่ลูกหลานเป็นซอฮาบะห์เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีซึ่งเป็นกลุ่มชนที่ชีอะห์ เขาเรียกว่าพูดมาตลอดว่าเราตามซอฮาบะห์ไม่ได้เราต้องตามลูกหลานนบีอย่างเดียว
คือกฎของชีอะห์เลยเขาจะไม่ตามคนที่เป็นซอฮาบะห์ที่ไม่ใช่ลูกหลาน
ใช่
จาบิรไม่ใช่ลูกหลาน
ก็ไม่ใช่ลูกหลานแต่ว่าตัวของอิหม่ามยะฟัรอัสซอดิกเสียเองที่ไปรับ
รับความรู้
รับรับหะดีษรับความรู้ก็รับเรื่องศาสนา
อืม
แล้วรับเรื่องสิบสองคอลิฟะห์ซะด้วยนะ
นี่หนังสือกาฟีนะ
นี่หนังสือกาฟียาบิรบินอับดุลลาห์อันซอรีกล่าวว่ากอละดะคอลตุอะลาฟาติมะตันอะลัยฮิสสลาม
อืม
ฉันได้เข้าไปยังท่านหญิงฟาติมะห์ได้เข้าไปหานาง ท่านหญิงฟาติมะห์อะลัยฮิสสลาม
ใครเข้าไปหาใครเนี่ย
ญาบิรบินอับดุลละห์เข้าไป
โอเคไปหาฟาติมะ
อ่า วะบัยนะยะดัยฮะเลาฮุนฟีฮิอัสมาอุลเอาซียะเนี่ยฟีฮิอัลอัสมาอุลเอาซียะ
อืม อืม
และตอนที่เข้าไปหานางเนี่ยนะฉันได้เห็นแผ่นจารึกอะไรแปลเป็นไทยคือหลักศิลาว่างั้นนะนะ
เอาเอาว่าไป
ได้เห็นแผ่นจารึกซึ่งบันทึกรายชื่อของ
อับซียะ
เอาซียะก็คือบรรดาอิหม่าม
อ่าบรรดาอิหม่าม
บรรดาตัวแทนของนบีในความเชื่อของชีอะห์
ครับ
มินวุลดิฮา
จาก
ก็คือเป็นรายชื่อคนเหล่านี้นะคือรายชื่อที่เป็น บุตรหลานของนางเป็นลูกหลานของท่านหญิงฟาติมะห์
อืม โอเค
จำจำให้ดีนะเป็นเป็นลูกหลานนะ
เอ้า
ฟาอาดัตุสไนอาชะรอฉันนับได้สิบสองคนอาอาคิรฮุมุลกออิมคนสุดท้ายเนี่ยคืออัลกออิม
อืมอืมอืม
คือคือมหดีคือมหดีคนสุดท้ายนี่คือคือกออิมหรือหรือในในในความหมายของชีอะห์ก็คืออิหม่ามมหดี
อืมอืมอืม
อะลัยฮิสสลาม
ครับ
ซะลาซะตุนมินฮุมมุฮัมมัดวะซะลาซะตุนมินฮุม
อาลีอืม
อาลี นับไปนับมาสิบสองคนเนี่ยนะสามคนเนี่ย มีชื่อว่ามุฮัมมัดอีกสามคนเนี่ยมีชื่อว่าอาลีก็คือรายชื่อของอิหม่าม
ครับ
ประเด็นก็คืออาจารย์ชริฟประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเนี่ย
อา จารย์จะพิสูจน์อะไรจากหลักฐานต้นนี้
มิลวุลดิฮาเนี่ยนับนับลูกของนางเนี่ย พูดถึงท่านหญิงฟาติมะห์นะ
อืม
เข้าไปยังท่านหญิงฟาติมะห์และ เขาเรียกว่าจากลูกของนางรายชื่อรายชื่อของวาซีเนี่ย
คนที่จะเป็นอิหมัมอ่ะ
คนที่จะเป็นอิหม่ามสิบสองคนเนี่ยนับได้เนี่ยจากลูกของนางสิบสองคน
นับจากลูกหลานสิบสองคนลูกหลานฟาติมะห์
ลูกหลานฟาติมะห์นะไปไปมามาเนี่ยถ้าเราใช้หะดีษนี้เป็นบรรทัดฐานจากความเชื่อชีอะห์ ก็ก็จะกลายเป็นอิหม่ามสิบสามคนเพราะอะไรอาจารย์ชริฟ
ท่านท่าน ทำไมทำไมต้องสิบสาม
อาจารย์ชริฟผมถามอาจารย์นะท่านอาลีเนี่ยเป็นอิหม่ามคนที่หนึ่งของชาวชีอะห์
ถูกต้อง
เป็นอิหม่ามคนที่หนึ่ง
อืม
แล้วท่านอาลีเนี่ยเป็นลูกหญิงฟาติมะห์ไหม
ไม่ใช่เป็นสามี
สามีนี่แม่นนับว่าเป็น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 ลูกแน่นอน
เขาเขาเขาไม่ใช่ว่าลูก เขาไม่ใช่ว่าลูกแน่นอน
เขาไม่ใช่ว่าไม่ลูกแน่นอน
อ่า
แล้วถ้าสมมติเอาความเชื่อชีอะห์นับอาลี
เข้าไปด้วย
ต่างหากต่างหากอ่ะคนที่หนึ่งแล้วบุกลูกท่านหญิงฟาติมะห์ไปสิบสองคน
สิบสอง อ้าวอิหมัมสิบสามแล้วไม่ใช่สิบสองแล้ว
ก็ ก็กลายเป็นสิบสาม
อ้าวไม่ใช่หะดีษสิบสองอิหมัมแล้วคราวนี้
นี่คือความขัดแย้งไม่รู้จะเอายังไง
นี่หะดีษ
นี่หะดีษจากหนังสืออัลกาฟีหนังสือที่ได้รับการยืนยันว่า
กาฟี
อาซอมูยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
แล้วข้อที่สองคือมีซอฮาบะห์ อิหมัมรับรับความรู้จากซอฮาบะห์ที่ไม่ใช่ลูกหลาน
อ่าใช่ อืม
อื
อะไรยังไงอ่ะ
มยังไงกันนะเนี่ย
ก็
แล้วอาจารย์เคยถามเขาไหมยังไงกัน
เขาบอกว่าเอ้ยมันจดมาผิดนะเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้อะไรเนี่ยเอากันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอนี่ตัดบทง่ายเลยเนี่ย
อัลฮัมดุลิลละห์
จนไม่ผิดเหรอนะ
คือ
โอ้โหมันนี่ง่ายมาก
คือไม่มันมันขัดแย้งเพราะคืออาจารย์ชริฟผมผมเกริ่นก่อนว่าในบรรดาอุลามะชีอะห์บางคนเนี่ยเขาอย่างเช่นอบุลกอซิมอัลคูอีเนี่ยคนนี้เป็นเป็นนักหะดีษของชีอะห์ในโลกปัจจุบันนี้เขาได้กล่าวไว้ในหนังสือซีรอตุนนะญะห์ของเขาเนี่ยบอกว่า
อืม ครับ
เขาเรียกว่าหะดีษที่ระบุถึงรายชื่อของอิหม่ามในแนวทางชีอะห์เนี่ย
อืม
คือชีอะห์เขาจะมีหะดีษเขาก็จะสร้างหะดีษขึ้นมาว่าโอ้ยเรามีหะดีษที่นบีระบุเลยสิบสองคนในชื่ออะไรมั่ง
อ่าอ่า
อาลีฮัสซันฮุเซนแล้วก็ว่ากันไป
ว่าไปอ่า
เขาบอกเราก็มีหะดีษหะดีษนี้ทีนี้ฝ่ายเราก็แย้งกลับและหะดีษของคุณอีกสำนวนหนึ่งนี่ล่ะ
เนี่ยนะตอนเนี้ย
บนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามัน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 ระบุรายชื่อจริงอะ
อืม
แล้วมันก็ขัดกันไอ้นี่สิไปไปมามามันนับได้เป็นสิบสามแล้วนี่
อ๋อมันจะมาอ้างว่าจดผิดไม่ได้ในทีนี้จดผิดแล้วทั้ง
อ๋อแล้วจะเอา มัน มันจดผิดแล้วพิสูจน์มาสิจดผิดยังไงอะ
ใช่แล้วนี้ผมทึกทักมาจดผิดทั้งเล่มอ่ะ
เดี๋ยวจดผิดเนี่ยใครจด
เออนะ
เพราะ ท่านญาบิรเนี่ยเข้าไปยังท่านหญิงฟาติมาเข้าไปหานางแล้วมันบันทึกอยู่ในศิลาคือหลักหลักศิลาคือบันทึกอยู่ในเขาเรียกแผ่นจารึก
อ่าอ่า
คนที่จารึกก็คือท่านหญิงฟาติมา
ผมจะบอกฟังที่มาผิดพลาดเหรอ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วตามตาม common sense นะผมว่าหลักจารึกอะไรเนี่ยไม่ใช่เป็นหนังสือบันทึกธรรมดามันต้องเป็นอะไรที่แบบ
โอ้ขังขลัง
ประมาณว่าอัลลอฮฺประทานมาจากฟากฟ้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮฺอาลัมในความเชื่อเขานะ
อ๋อขังขลัง อ่าอ่า
แล้วมันจะจดผิดได้ยังไง
ครับ อ้างไม่ได้อ่ะไม่มีเหตุผล
อ้างไม่ได้อ้างอ้างไม่ได้ไม่มีเหตุผลและอาจารย์ชริฟมันมีข้อสมมติฐานนะ อุลามะของเราที่ที่ตอบโต้ฝ่ายชีอะห์เขาบอกว่า คือพวกคุณเนี่ยอุปโลกหะดีษขึ้นมาเองทั้งนั้นแหละ
คือคือสุดท้ายแล้วหะดีษมันปลอม
อืมหะดีษมันปลอม
มันไม่มีอะไรมากหรอก
อาจารย์ชริฟเขาให้ข้อสังเกตยังไงรู้ไหมเมื่อกี้หะดีษเมื่อกี้เนี่ยมันไปจบที่ญาบิรบินอับดุลลาห์อัลอันซอรี
ครับ อ๋อจบที่ยาบิดเหรอตะเกีย
จบที่ญาบิรเมื่อกี้แล้วญาบิรไปหาท่านหญิงฟาติมาใช่
อ๋อคนสุดท้ายคนสุดท้ายอ๋อโอเค
ทีนี้ ในหนังสืออัลลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หะดีษสำนวนสิบสองคอลิฟะห์ที่อยู่ในหนังสือของอัลลิซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นี่ท่านญาบิรจะรายงานมาหลักๆท่านญาบิร
อ๋อ
ญาบิรจะรายงาน
ของอัลลิซุนนะห์เนี่ยก็
ใช่
สุดที่ยาบิดเหมือนกัน
ก็ที่ญาบิรญาบิรก็รับมาจากนบี
อ๋อของชีอะห์เอามั่งเอายาบิดมั่ง
อ่า เอาญาบิรมั่ง
ไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวแต่ทีนี้เขาก็เลยให้สังเกตว่าสงสัยเขาคงไปเจอหะดีษฝ่ายเรา
อ่า อ่า
แล้วก็กุขึ้นมา ก็คือเฟกขึ้นมาเพื่อที่จะไป
เอา
support ความเชื่อตัวเอง
เอาพระเอกตัวเอาพระเอกคนเดียวกัน
เอาพระเอกแต่ว่าคล้ายๆพอตอนก๊อปมาเนี่ยมันก๊อปก๊อปไม่เนียนไงผมก็อัลลอฮ์ช่วยบางทีจะใช้อัลลอฮ์ปกป้อง
วิลมินวุนดีฮาจากลูกหลานของนาง
คือก๊อปก๊อปไม่เนียนคือก๊อปไม่เนียนที่ที่ให้ข้อสังเกตคือมันไปโผล่ไปจบที่ยาบิดทั้งทั้งที่ในความเชื่อของชาวชีอะห์เนี่ยอิหม่ามรับศาสนาจากคนอื่นไม่ได้
นี่ไงที่เราเน้นกันอยู่
ใช่แต่ว่าหนึ่ง ให้ข้อสังเกตหนึ่งหะดีษของเรามันยาบิดเป็นคนรายงาน
หะดีษสิบสองคอลิฟะห์ของอะลิสซุนนะห์เนี่ย
ใช่ใช่ยาบิดเป็นคนรายงานและสอง อยู่ดีๆหะดีษเขายาบิดรายงานมาซึ่งปกติเขาจะไม่มีลักษณะอย่างนี้นะ
เขาจะ ไม่มีซอฮาบะห์ที่ไม่ใช่ลูกหลาน
ใช่ไม่มีซอฮาบะห์คือถ้ามีซอฮาบะห์อย่างนั้นมันน้อยมากแต่แต่จะมีในกรณีที่คนอื่นรับมาจากซอฮาบะห์อีกทีไม่ใช่อิหม่ามรับมาจากซอฮาบะห์
อืม
อ่าเขาอย่างเช่นอาจจะมีในกรณีที่เป็นตาบีอีนคือลูกศิษย์ของซอฮาบะห์คือเขามีซอฮาบะห์บางคนที่เขานับถืออย่างเช่นท่านซัลมานท่านมิกดาดพวกนี้อาจจะมีบ้างนานๆครั้งหลุดเข้ามาว่าท่านมิกดาดรายงานว่านบีกล่าวท่านอาลีกล่าว
คือ อ่า
แต่จะไม่มีในกรณีที่อิหม่ามรับมาจากซอฮาบะห์พวกนี้เพราะเป็นกฎเลยอิหม่ามรับมาจากพ่อ
อืม อิหมัมเออใช่อาจารย์นี่อาจารย์บอกเลยนะ
ใช่ฮะดีซีฮะดีซีฮะดีซูอาบีอะไรน่ะ
โอ้เนี่ยขัดแย้งนี่คือท่านพี่น้องเดี๋ยวผมจะช้านี่เดี๋ยวเขาจะว่าเราเร็วไปท่านพี่น้องว่าจะเร็วเราเร็วไป
ขัดแย้ง อืม อืม
คือท่านพี่น้องเขาต้องเข้าใจนะความเชื่อของชีอะห์เนี่ย
อืม
เขาเขาเขามีความเชื่อนะจริงเท็จก็ว่ากันไปก่อนจริงๆมันเท็จน่ะแหละมันไม่จริงเราพิสูจน์ไปแล้วแต่สมมติว่าเอาเราพูดตามความเชื่อชีอะห์ก่อน
อ่า อืม
ชีอะห์จะมีความเชื่อว่า ลูกหลานท่านนบีเนี่ย จะรับความรู้จากใครไม่ได้เด็ดขาดต้องรับจากลูกหลานด้วยกันเอง
อืม
เช่นเช่นท่าน อาลีเนี่ยเป็นอิหม่ามคนที่หนึ่ง นะครับก็มีลูกลูกตัวเองคือฮัสซันและฮุเซนฮัสซันฮุเซนเนี่ย เป็นลูกลูกลูกของท่านอาลีซึ่งเป็นลูกหลานท่านนบี ฮัสซันฮุเซนจะไม่รับความรู้จากใครทั้งสิ้น
อืม
นอกจากรับจากท่านอาลีเท่านั้น
อืม
ซึ่งเป็นพ่อ
ครับ
แล้วก็ฮัสซันฮุเซนก็มีลูกลูกของฮัสซันฮุเซนก็จะไม่รับศาสนารับความรู้จากใครทั้งสิ้นนอกจากรับกับฮัสซันฮุเซน
อืม
ซึ่งเป็น
ครับ
ลูกหลานนบี
อืม
แต่หะดีษต้นนี้เนี่ยในอันกาฟีเป็นตำราที่เขาเชื่อถือได้มากที่สุด
ครับ
ดีที่สุด
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงพอแล้วในศาสนาชีอะห์ที่จะใช้ตำราเล่มนี้กลับกลายเป็นว่าหะดีษสิบสองคอลิฟะห์ที่อะลิสซุนนะห์เนี่ย
ดีเลิศที่สุด อืม
นะครับรายงานไปสุดที่จาบิรก่อนถึงนบี
อืม
แต่ของเขาเนี่ยก่อนไปถึงอิหมัมเนี่ยถึงจาบิรแสดงว่าอิหมัม
อย่าบิด ก๊อปไม่เนียน
ที่เขาเชื่อว่าห้ามรับความรู้จากใครนอกจากลูกหลานห้ามรับความรู้จากซอฮาบะห์เพราะเขาไม่เชื่อซอฮาบะห์อยู่แล้วเขาโจมตีซอฮาบะห์
อืม อืม
แต่กลับกลายเป็นว่าอิหมัมรับความรู้จากซอฮาบะห์ที่ชื่อจาบิรเฉยเลยขัดกันอีกแล้วตำรากาฟีที่เชื่อถือได้มากที่สุดเนี่ยขัดกับความเชื่อของชีอะห์เสียเอง
อืม
บ่งบอกว่าอิหมัมก็รับศาสนาจากคนที่ไม่ใช่ลูกหลานรับศาสนาจากคนที่เป็นซอฮาบะห์ที่ไม่ใช่ลูกหลานเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ต้อง ทำความเข้าใจนะครับอาจารย์
ครับอ่ะผมเชื่อนะว่าฮะดิษของพวกเขาในหมู่พวกเขากันเองอ่ะซึ่งระบบฮะดิษมันก็มีปัญหากันอยู่แล้วไง
ครับ
ที่ที่อ้างว่ามีนบีพูดเลยว่าสิบสองคนนี้ชื่อนั่นชื่อนี่ชื่อนี่เนี่ยพวกเขาคงไปกุกันขึ้นมามันก็เลยเกิดช่องโหว่พวกนี้ขึ้นมา
เกิดเออใช่
ที่สำคัญอาจารย์ชริฟในหมู่ชีอะห์กันเองอย่างที่เราเคยบอก
อืม
เขาขัดแย้งกันหลายหลายแตกเป็นหลายพวก
ว่า
คือชีอะห์เจ็ดอิหม่ามชีอะห์สิบสองอิหม่ามที่ตัวของอิหม่ามไม่ตรงกัน
อ๋อคือคือเลขอาจจะตรง
คือคือมันอย่างนี้ พอถึงจุดถึงในสมัยของอิหม่ามคนที่หกอิหม่ามคนที่หกเสียไป
อืม
เขาขัดแย้งกันแล้วว่าคนที่เจ็ดใครจะต้องเป็นอิหม่าม
จะ อ๋อจะเป็นชื่ออะไร
ใช่จะเป็นชื่ออะไรเพราะฉะนั้นฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ที่ต้องการจะให้อิหม่ามของตัวเองเป็นอิหม่ามก็ไปกุหะดิษนี้ขึ้นมา
จะมีอีกชื่อหนึ่ง
แล้วก็ใส่ชื่อกันขึ้นมาเอง
อ่า
อีกฝ่ายนึงก็ไปกุหะดิษขึ้นมาใหม่
ก็ใส่ชื่อไปอีก
ก็ใส่ชื่อก็ใส่กันไปกันมาสุดท้ายมันก็เนี่ยไม่ลงตัวมั่วไปหมดบางทีมีสิบสามบางสิบสองบางตกลงยังไง
กลายเป็นสิบสาม
เพราะฉะนั้น
เออ
พวกคุณเองอ่ะก่อนที่จะมาเขาเรียกว่ามาหลอกคนของเรา เอาหะดิษมาหลอกเนี่ยได้เช็คดูหรือยัง ว่าหะดิษคุณเองอ่ะ
ตำราของท่านเอง
ก็หาหาหาเขาเรียกว่าหาหาตัวลงล็อกกันไม่เจออ่ะอีกอีกเล่มหนึ่งผมก่อนจะก่อนจะหมดเวลาอ่ะเหลืออีกสองนาที
อาจารย์เหลืออีกสองนาทีครับสองนาทีพอได้พอได้
อ่ะอีกเล่มหนึ่ง
โหหนังสือภาษาหนังสืออาหรับนี่สวยนะอาจารย์นะ
ใช่สวยอัชชาฟีฟีชัรฮุอุซูลกาฟีเป็นหนังสืออธิบายอุซูลกาฟีอีกที หนังสือชารอห์เหมือนฟัตฮุลบารีของเรา
อ๋อ เป็นเอาเป็นหนังสืออธิบายอันกาฟีหนังสือเมื่อตะเกียอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่หนังสือเมื่อกี้เขียนโดยเชคมุซัฟฟัรเชคของชีอะห์ก็มีหะดีษเหมือนสักคู่เหมือนกันนะอาจารย์ชริฟ
อาจารย์อ้าวว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหมดเวลามาต่อครั้งต่อไปไม่เป็นไรเอาคร่าวๆก่อน
อ่าอ่า อ่ะ กอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัล
เอางี้ เอางี้ดีกว่าอาจารย์
อืม
เหลืออีกหนึ่งนาทีเนี่ยอาจารย์สรุปจากหะดีษต้นนี้แล้วเดี๋ยวเรามา
อ่าอ่าสรุปก่อนก็คือ
รายละเอียด
หะดีษนี้ก็เหมือนกันในเล่มนี้
อืม
เหมือนกันนบีบอกว่าจะมีคอลิฟะห์เนี่ยจากคนที่เป็นเชื้อสายนะ สิบสองคนเชื้อสายของนบีสิบสองคน
อืม
ไม่รวมอาลีอาลีไม่ใช่เชื้อสายอาลีเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนบี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะพิสูจน์จากหะดีษต้นนี้เนี่ยว่า
ว่ามันก็สิบสามคนอีกแล้ว
ท่าน ท่านนบีพูดว่าจะมี
เชื้อสาย
เชื้อสายของท่านนบี
วลาดีใช่
อ๋อใช้คำว่าวะลดีที่จะเป็น
ใช่ คอลิฟะห์
คอลิฟะห์
สิบสองคน
แต่อาลีไม่ใช่
ไม่ใช่เชื้อสายเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ก็แสดงว่าถ้ารวมท่านอาลีเป็น สิบสาม
ก็สิบสามเหมือนกัน
อ๋อนี่หะดีษใน
ในอัลกาฟีเหมือนกัน
ในอันกา
ในหนังสือฉบับชารอฉบับชารอเขาก็เอากระแสอื่นมาเขาเรียกว่ามาอธิบายต่อ
อ๋อในหนังสือฉบับอธิบาย อ๋อคือคนที่อธิบายหนังสืออัลกาฟีเนี่ยที่เป็นชีอะห์อุลามะชีอะห์เนี่ยผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็เอา
อืม อืม
หะดีษในในสายรายงานอื่นกระแสอื่นมาสนับสนุน
อืม
หะดีษสิบสอง
อืม
อิหมัมตะกี้นะถ้ารวมอาลีก็เป็นสิบสามเหมือนกันเนี่ยโอเคท่านพี่น้อง
อืมอืม
เราได้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
อืม
นะครับกับแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่าง ขอให้ท่านพี่น้องเนี่ยนะครับตั้งใจฟังให้ดี สำหรับผู้ที่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์อยู่แล้วเนี่ยโอเคท่านเชื่อแล้วโอเคชีอะห์ผิดเป็นแนวทางที่ไม่ถูกต้องยกหลักฐานเท็จยกหลักฐานมั่ว ขัดแย้งกันไปหมดเนี่ย
อืม
ท่านอาจจะไม่ไม่สนใจอะไรมากเมื่อดูรายการนี้อาจจะกินข้าวไปคุยกันไปในขณะดูรายการใช่ไหมอาจารย์อาจารย์อามีนแต่ว่าก็ขอให้ท่านได้ได้จะจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะถ้าท่านตั้งใจฟังสักนิดนึงเพื่อที่ท่านมีวัคซีนแล้วเนี่ยท่านก็จะได้เก็บเกี่ยวความรู้ที่เรานำเสนอนะไปบอกคนอื่นต่อไปที่เขายังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค
อืมครับ อืม
นะครับก็ขอขอฝากเอาไว้อินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปเราจะมาวิเคราะห์หลักฐานเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์อามีนยกมาเป็นตัวสี
อืม
สีเหลืองอะนะ
อืม
หน้าจอเนี่ยว่าเป็นอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไรและมีข้อพิสูจน์อะไรยังไงกับหลักกับหลักฐานต้นนี้
อืม
อินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์